ดังนั้นผมสรุป วันที่หนึ่งกรกฎาคม เลขเด่น อย่าลืมนะครับก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมนำดาวต่างๆที่มาปะปนกันแต่มันแปลกนิดครับ ดาวช่วงนี้เนี่ยตัวดาวเหมือนถูกตรึง เหมือนเราเจอโควิดเนี่ยมันจะตรึงตรึงขยับไม่ได้แล้วตัวลัคนาก็ไม่ขยับแปลว่าดาวมันอาจจะไม่ขยื่นอะไรเลยนะดังนั้นผมก็มองไปดาวที่โดดเด่นที่สุด ซึ่งมันจะอยู่ตนุกดุมพระสาชะพันธุ ปุตตะ ดาวปุตตะนั้นดาวแสดงความโดดเด่นยังเป็นหมายเลขห้าอยู่ครับ แปลว่าพระยังมีอำนาจรุนแรง เราสามารถไหว้พระไหว้เจ้าแล้วโชคดีจะเกิดขึ้น แต่ดาวอาทิตย์ก็ไม่ใช่ย่อย อาทิตย์กับพฤหัส เจอกันอาทิตย์กับพฤหัสเจอกันเนี่ยผู้ใหญ่พูดคุยกันเพื่อจะให้สมยอมอะไรหลายอย่าง เพราะฉะนั้นอาทิตย์ก็มาแรงครับ ส่วนพระจันทร์นั้นเป็นลูกสาวอันเนี้ยจะเจอกันตำนานชาติเวน พฤหัส อาทิตย์ จันทร์พฤหัส เจอจันทร์พฤหัสจันทร์ปันตัวหาผัวเมียมีพักต้องเสียขันหมากมั่น ดังนั้นผมสรุป วันที่หนึ่งกรกฎาคม เลขเด่นมาแล้วครับ เลขห้า ส่วนเลขรองก็ไม่รองมันก็มาแน่นๆเหมือนกันนะครับ คือเลขหนึ่ง ตามด้วยเลขสอง ขอให้โชคดีกันนะครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ